ตำนานคำสาปวรมัน เสียงกลองโบราณ ตุ้ม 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 ค่อยๆดังขึ้น เสียงลมพัดหวิวผ่านป่าศักดิ์สิทธิ์ โอ้ ผู้ฟังทั้งหลาย คืนนี้ข้าจะเล่าตำนานคำสาปวรมัน คำสาปเก่าแก่ที่สืบทอดมานับพันปี เรื่องราวที่เกี่ยวพันกับกษัตริย์ศรัทธาและการทรยศ เสียงสูตรพราหมณ์แผ่วไกลๆ กาลครั้งหนึ่ง ดินแดนกัมพูชาโบราณรุ่งเรืองด้วยราชวงศ์วรมัน กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สร้างนครวัด นครธม เสาหินสูงเสียดฟ้า เปรียบดังสวรรค์จำลองลงบนพื้นดิน เล่ากันว่า พระองค์แรกแห่งราชวงศ์ได้อภิเษกกับพระนางนาค เพื่อผูกพันธสัญญาระหว่างฟ้า ดิน และบาดาล ให้ราชวงศ์นี้ปกครองตลอดไป เสียงกลองหยุดกะทันหัน เงียบกริบ แต่ก่อนสิ้นพระชนม์ กษัตริย์วรมันได้เปล่งวาจาสาป คำสาปที่สั่นสะเทือนสวรรค์และโลก เสียงฟ้าผ่า เปรี้ยง ฝนพรำลงมาเบาๆ หากวันใดราชวงศ์นี้ลืมคำสัตย์ หากวันใดผู้ครองแผ่นดินหลงในอำนาจ ไม่เหลียวแลประชา แผ่นดินจักแห้งแล้ง ศัตรูจักบุกย่ำ เลือดจักไหลหลั่งแทนน้ำในลำน้ำโขง เสียงคนคร่ำครวญ เสียงโรคระบาด เสียงศึกสงครามดังประสาน แล้วแต่คำสาปนั้นก็เป็นจริง เมื่อกษัตริย์บางพระองค์หลงระเริง หลงในวังวนกิเลส เมืองเริ่มแตกแยก นครที่เคยยิ่งใหญ่กลับเงียบร้าง เสียงงูเลื้อย ซู่ ซู่ ดังรอบตัว คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า ยามค่ำคืนที่นครวัดจะเห็นเงาดำเลื้อยตามกำแพงหิน บ้างว่าเป็นพญานาคที่ขึ้นมาตรวจตราสัญญา บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณทหารโบราณที่ยังไม่สิ้นคำสาป เสียงกลองเร่งจังหวะ ตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วหยุดทันที ตราบใดที่บ้านเมืองยังไม่สมานฉันท์ ตราบใดที่ผู้นำยังหลงอำนาจ คำสาปวรมันจะยังคงอยู่ รอวันตื่นขึ้นอีกครั้ง เสียงลมโหยหวนยาว หายไปในความเงียบ